นี้อันมีศาลหลักเมือง และปู่ภุชงค์นาคราช ปู่ย่าปู่คำทอง ปู่ภูผาแดงเป็นต้น ซึ่งท่านพระครู คอนบุรีคณารักษ์หลวงพ่ออาคมคัมภีโร ได้จัดทำพิธี บวงสรวงปู่ภุชงค์นาคราชในวันนี้ ถ้ามีการผิดพลาดประมาทพลาดพลั้งด้วยกายก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมให้แด่ท่านหลวงพ่อพระครู คอนบุรีคณาภิรักษ์หรือหลวงพ่ออาคมคัมภีโร ในวันนี้ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยตถา คโต สิทธิเตโชชโยนิกัง สิทธิลาโภนิรันตรัง สิทธิกัมมัง ประสิทธิเม ครู คอนบุรีคณา รักหลวงพ่ออาคมคัมภีโรได้จุดธูปเทียน บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาผีสาง นางไม้เทพยดาปู่ภุชงค์นาคราช เป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อจากนี้เรียนเชิญ อาจารย์ปรีชาศรีดาจุดธูปขออภัย จุดเทียนเรียนเชิญ คุณคณาพร คุณกนกพรชุมณี จุดเทียนเรียนเชิญ แม่แก้วมณี จุดเทียน เรียนเชิญคุณอุ่นเรือง นนสุวรรณ จุดเทียน นะครับตั้งจิตตาสว่างเพราะแสงไฟ ใจสว่างเพราะแสงธรรม ธรรมใดก็มีค่าถ้าเราปฏิบัติ ธรรมใดก็ไร้ค่าถ้าเราไม่ปฏิบัติ ดวงใจไร้คุณธรรม ดวงใจจะชอกช้ำไปจนถึง ดังนั้นในวันนี้ 408 พระองค์ท่านได้เสด็จเข้ามาร่วมประกอบพิธี เพื่อให้พิธีนี้เกิดความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ด้วย ได้จุดธูป 21 ดอก ความหมายก็คือจะได้เบิกพระแม่ธรณี เมื่อเบิกพระแม่ธรณีเสร็จแล้วนะครับ ชุดนี้ 21 ดอกนะ เมื่อทำพิธีฐานเสร็จแล้วไปปักข้างนอกจุดใดจุดหนึ่งนะ แม่ธรณีก็ไปกล่าวตรงนั้นก็ได้ ไม่เป็นไร ขออัญเชิญพระธรณีนี้เป็นพยาน อาเพศทุกถิ่นสถา มหาฤกษ์มหาชัย อ๋อ แล้วไม่เป็นไรนะครับ แม่ธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าข้า เมื่อแม่อยู่แล้ว ลูกขออัญเชิญ พระแม่ธรณีรับโภชนาหารทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมทั้งเปิดธรณี ให้ปวงเทพเทวา เสด็จมาเป็นประธานในพิธี ให้พิธีนี้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด โอมศิวนารายณ์ลูกขอเบิกฤกษ์เบิกชัย ขอท่านท้าวไทยสิ่งใดอันประเสริฐณศิวนารายณ์ขอบารมีพระแม่ธรณีเปิดธรณีสามนกาลบัดนี้ อินทรีนวัตสโน โอมปติอินทราอินพรหมอินสะแม่ทั้งห้าพระองค์ขอจงมาชุมนุมห้อมล้อมขอบารมีพระแม่ธรณีจงเปิดธรณีด้วยณกาลบัดนี้ลูกจะทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทุกประการเจ้าทุ่ง เจ้าถ้ำเจ้าป่า เจ้าท่า เจ้าเขา ผีสางนางไม้ และ อีกพญายมในล่าทั้งหลายมาชุมนุมห้อมล้อมประสิทธิประสาพรขอให้ทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วมพิธีมีโชค ได้ราภปราศจากโรคภัย โอมประสิทธิ์นารายณ์ลูกขอเลิกขอชัยเบื้องบนจงเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศลงมาจุติณที่ข้าพเจ้าทำพิธีณกาลบัดนี้ด้วยเถิด เล่งปีพาท เปิดปีพาท อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัม มา สัมพุท ธัสสะ สาธุสักเค ข้าพเจ้าขออัญเชิญภูมิเทพเจ้าที่สิงสถิตอยู่ในช่อ ชั้นกามพจรสวรรค์ กาเมอันอยู่ในกามภพอนันต์จังหวัดวง จารูเป เทพนดาเจ้าที่ ดำรงอยู่ในอรูปภพกิริสิขลตเต เทพนดาเจ้าที่อยู่ในห้วยมหานพสิ่งคอนเขตบุคคลทอนเขา จันตาลิคีเทพนดาเจ้าที่แน่นเอาในอากาศวิมาเนอันอยู่ในวิมานมหารัตนมนเทียนทองทีเป เทพนดาเจ้าที่อยู่ในเกาะเกียงน้อยและใหญ่ รัตติเทพนดาเจ้าที่อยู่ในเรือนหลวง จะคาเม เทพนดาเจ้าที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ ตะลุวันนาคาหาเน เทพนดาเจ้าที่อยู่ในหมู่ไม้พายปรึกษาสารเคหาวะจยันตุเทวา ข้าขอ อัญเชิญจงมาสโมสรประชุมช่วย ขาคันทัพพานาคา ทั้งยักษาและคนทานพนาคราชผู้เป็นใหญ่ ติทันตาสันติเกยังเทพันดาเจ้าที่อยู่ทุกเกาะแกงแห่งตำบล มุนิวรวจนังข้าพระเจ้าว่าขออัญเชิญพระฤาษีทุกแห่งหน อันศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์ที่ล้นด้วยตบาเดชะสาทโวเมเส เมืองฟ้า ธรรมสวนากาโล อายัมพะทันตา ธรรมสวนากาโล วนากาโล อายัมพะทันตา ข้าพระเจ้าขออัญเชิญท้าวเทเวศ สิ้นขอบเขตจักรวาล จงมาสโมสรสมาน ณ สถานที่ นี้ เถิด ต่อไปจะได้
สวัสดีครับผม บรรยากาศที่ท่านเห็นนะครับ เป็นงานพิธีบวงสรวงที่วัดถ้ำภูผาแดง ในวันที่ 3 เดือนพฤษภาคม 2568 ครับ
จะได้อัญเชิญพุทธคุณ ธรรมคุณ
ในเช้าวันนี้กับบรรยากาศที่ฝนตกรินปรอยๆนะครับ
ท่านสาธุชนที่เคารพ สวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ค่อยๆ สวดตามพราหมณ์ สวดพร้อมกันเด้อ ได้ยินไหม ใครไม่ได้ยินมีไหม นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะ ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ อัญเชิญพระสังฆคุณเพื่อมาเป็นที่พึ่ง สังฆัง ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังโฆ จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย สา ติ อาจริยปานทางเมสกลิยสัมเพียนทยายังสัพพโทสังวินัสสันติสิริเทพะเอยาวิโยทยมังมเหสุรังปัทวสังวิสุทธเทเวสะโพธิพยสังเคหมตุมาลสี โอมพระภูมิพระธรณีกรุงพาลีตังเปยปริวราเอหิสทายอาคชันตัวปริปุณชันตุสวาหาย นะมามิสิลสานาโคปทวิยังปริภารโตสุขสัมปฏิสัพปทาปุลิมบัติสังตถราโทจา มหา ราชา ทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตัวอโรคเยนะสุเกนะจา อาคเนยัสมิงคันทัพโพจา มหาราชา ทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตัวอโรคเยนะสุเกนะจา ทาคินัสมิงวิลุนหโคจามหาราชา ทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตัวอโรคเยนะสุขีนะจา หาลติสมิงเทวาจา มหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตัวอโรคเยนะสุขีนะจา Pacchimasmiṃ virūpakkho ca mahārājā disāphāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Īsānasmiṃ yakkhā cakkhā ca mahārājā disāphāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Supabyañjanasampannaṃ paribhuñjantu. Om namo buddharatanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Om namo dhammaratanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Om namo saṅgharatanaṃ saraṇaṃ gatvā āgacchantu paribhuñjantu. Ṭhito ca surakkho ca devaseṭṭho ca devapuññako ca caraṃ vā ṭhitaṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā sayānaṃ vā rattiṃ vā sabbadā taṃ rakkhantu. Mahādevāti.
ฟ้าเปิดนะครับผม วันนี้ฟ้าเปิดครับ ฝนหยุดตกแล้วครับ บรรยากาศที่ท่านเห็นนะครับ เป็นบรรยากาศพิธีบวงสรวงในเช้าวันที่ 3 เดือนพฤษภาคม 2568 ครับ ที่วัดถ้ำภูผาแดง ตำบลบ้านโคก อำเภอโคกโพธิ์ชัย จังหวัดขอนแก่นครับ เชิญทุกท่านมาชมด้วยกันครับผม ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางเพจ วัดถ้ำภูผาแดง สถานที่ปฏิบัติธรรมและจุดกางเต็นท์ชมวิว หรือได้ที่เพจศิษย์วัดถ้ำภูผาแดง อำเภอโคกโพธิ์ชัย จังหวัดขอนแก่น หรือได้ที่เฟซบุ๊กคุณวีรพงษ์ มั่งมา ทั้งสองเฟซ แล้วก็คุณสำริด ผานาคนะครับ หรือว่าได้ที่ทางช่องทางยูทูบ ตามฮอยอีสานธรรม ธรรมะธรรมชาติครับผม ขอบคุณครับ